โอเคทุกคนหลังจากที่ผมได้ทำการซื้อผลไม้ที่แพงที่สุดในเกมอย่าง Ember Lily ในราคา 15 ล้านเนี่ยมาครอบครองนะทุกคน ก็ผลไม้ Ember Lily เนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะทุกคนคลิปนี้ผมอ่านวันที่ 8 มิถุนายนนะก็เข้ามาวันที่ 7 มิถุนายนทุกคนในเมื่อมันเข้ามาแบบนี้เนี่ยต้องรอเช็คราคาหน่อยนะทุกคนว่าผลไม้ที่ราคา 15 ล้านเนี่ยคือมันจะแพงขนาดไหนเชียวฮะโอ้โหแครอทเริ่มเทิมเลยนะทุกคนโอ้โหโคตรใหญ่เลยอะไรเนี่ยนายขิงเหรอนายขิงเหรอนายอ่ะนายขิงแครอทเหรอเพื่อนเรามีเห็ดเรืองแสงเลยนะดิสโก้ไงเป็นไงเห็ดเรืองแสง เป็นไงเฟี้ยวล่ะเอาหายไปเลยก็นั่นแหละฮะทุกคนเอาง่ายคือคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการมาดูราคาของ Ember Lily ทุกคนว่ามันจะแพงหรือเปล่านะเพราะว่าเราซื้อมาในราคา 15 ล้านไงผมผลิตที่มันให้เนี่ยน่าจะแพงน่าดูทุกคนโอเคมาเราไปที่สวนเลยดีกว่านะนี่ทุกคนสวนผมก็ประมาณนี้ทุกคนสวนผมเนี่ยก็อาจจะรกหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้แต่งอะไรเยอะฮะจะมีที่ตักน้ำตรงนี้ทุกคนก็มีขวานไม้ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยอะไรทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะมันรกมากเลยฮะส่วนหน้าตาของผลิตเนี่ยคืออันนี้เลยฮะมันจะมีใบไม้ตรงนี้ทุกคนก็จะเป็นก้านนะมันเรียกว่าผลไม้ได้หรือเปล่าอ่ะผมคิดว่าเป็นดอกไม้มากกว่าทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวหนานี่ทำไมมันแข็งอ่ะโถ่เอ้ยอดดูความสวยงามเลยจู่ๆก็กลายเป็นน้ำแข็งเฉยเลยนะทุกคน Ember Lily นะหน้าตาของดอกไม้ก็ประมาณนี้นะก็จะเป็นแบบสีส้มออกตรงนี้ฮะตรงกลางนี่จะเป็นสีเหลืองนะซึ่งดอก Ember Lily เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นดอกของอะไรนะลองพิมพ์ไปว่า Ember Lily ใน Google เนี่ยมันจะขึ้นดอกนี้มาให้ดูนะทุกคนไม่แน่ใจนะว่าชื่อภาษาไทยมันคือชื่ออะไรนะไม่รู้ก็พิมพ์บอกได้ทุกคนมาขอชื่อราคาหน่อยสิ นี่คือแช่แข็งนะทุกคนโอ้โคตรใหญ่โอ้โคตรใหญ่อะทุกคนใหญ่มากนะหัวตรงต้องการขายนะเพื่อนราคาคือ 730,000ทุกคนก็ถือว่าไม่เลวทุกคนถือว่าเก็บได้เรื่อยๆทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะนี่เป็นน้ำแข็งไงราคาธรรมดามันจะเท่าไหร่ไม่รู้ฮะรอก่อนผมต้องรดน้ำใช่ไหมรดน้ำเพื่อเร่งการโตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจทุกคนว่ามันช่วยเพิ่มการโตหรือเปล่านะแต่ว่าผมลองยิงน้ำใส่ไอ้ไม้ไผ่อ่ะคือมันโตเร็วขึ้นนะทุกคนเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วโอเคมาโอเคระหว่างที่รอมันโตก็ขอไปเปิดของก่อนแล้วกันนะดูหน่อยซิว่าได้อะไรเอ่ยวัดอะไรเนี่ยเฮ้ยผมได้ป้ายมาว่ะทุกคนเมนเกรเนอร์แปลว่าอะไรไม่รู้ฮะทุกคนเป็นไงบ้างเอ้ยเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วโอเคถือว่าใช้ได้ทุกคนอยากรู้ไงว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนที่มันเป็นน้ำแข็งเนี่ยคือราคามันขึ้นไงราคามันจะเพิ่มขึ้นนะตอนเป็นน้ำแข็งอ่ะแล้วก็โอ้โห แก้วมังกรน้ำแข็งโคตรใหญ่โอ้โหใหญ่จัดอะทุกคนแก้วมังกรน้ำแข็งผมนะวันนี้ต้องเก็บหน่อยละกันโอเคมาดูหน่อยสิว่าแก้วมังกรน้ำแข็งกันจะเป็นไงนี่โอ้โหโคตรใหญ่ โอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยมีสายรุ้งด้วยเหรอโคตรสวยเลยนะแต่แก้วมังกรเราสวยกว่าดิประเด็นอะว่าแต่ไข่ผมเมื่อไหร่จะฟักเนี่ยอีก5 ชั่วโมงโอ้โหนานเลยฮะปิ้ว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 เอาล่ะนะระหว่างนี้ผมขอทำการมาเช็คเฟอร์นิเจอร์ก่อนละกันว้าไปเลยช่วยวิ่งโอเคมาซื้อว่าเฟอร์นิเจอร์จะมีอะไรขายบ้างเนี่ยตอนเนี้ยอีก2 ชั่วโมงรีเหรอโอ้นานเลยแฮะซื้อหมดแล้วดิผมมีตังค์อยู่แค่1,900,000เองนะทุกคนก็ถือว่าน้อยเอาเรื่องนะแย่มากทุกคน1,900,000เองอะตังค์ผมน้อยน้อยนะถ้าเกิดว่าใครมีวิธีหาเงินดีๆเนี่ยก็พิมพ์บอกผมได้ทุกคนคือตังค์ผมมีน้อยอะคือแบบน้อยมากนะทุกคนเนี่ย1,900,000เองอะโอ้โคตรน้อยเลยว่ะเฮ้ยถึงแม้ว่าเกมตอนนี้ไม่มีขิงให้ปลูกเนี่ยผมก็ขิงทุกคนได้นะ ขิงก่อนขิงก่อนนะทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีตังค์เยอะกว่าผมนะ แต่ผมขอขิงก่อนแล้วกันตอนนี้โอ้หมอกมาละโอ้โหโตเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลายเป็นน้ำแข็งนะ
Few moments later.
ยังไม่โตเต็มที่เหรอ
2,000 years later.
ได้แล้วชัวร์ได้แล้วหรือยัง ได้แล้วทุกคนโอเค มาเก็บมาเลยอึ๊บเรียบร้อยให้ทุกคนได้มาละ หน้าตาประมาณนี้ทุกคน นี่แหละหน้าตาจริงต้องประมาณนี้ ไม่ใช่นี้ทุกคนเนี่ยน้ำแข็งเกาะเนี่ยนี่ไม่ใช่ ดูราคาหน่อยสิว่าราคาเท่าไหร่เอ่ย55,000ทุกคนน้อยมากเลยนั่นน่ะ นี่คือ700,000ทุกคนเฉสามารถเทให้คุณได้1 power เทไหมเทไหมคุณมีดอกทานตะวันใช่หรือไม่
Okay.
เอ้ยฟ้าเขาก็ถือว่าสวยนะเนี่ยเนี่ยมีการแต่งโคมไฟด้วยทุกคนนี่เขาพยายามกระโดดเอาอะไรอ่ะ อ๋อ sunflower <laughs> เขากระโดดเกาะเขากระโดดอยู่อะทุกคน ดูเขากระโดดดิ นี่คือ map ปลูกพืชหรือว่า map parkour เนี่ย เขาพยายามกระโดดอยู่ฮะทุกคน ไงต่อครับตอนนี้เขาอยู่ข้างบนแล้ว โดดไป ลงมาที่เดิม เขาจะเอา sunflower มาแลกกับไอ้นี่ไง ไอ้ Ember Lily เนี่ยรู้สึกว่าสงสารเขาไงไม่รู้อ่ะทุกคน เขาพยายามกระโดดเอาดอก sunflower อยู่ เฮ้ยเขาได้แล้วอ่ะทุกคน ขึ้นไปเรียบร้อยฮะเก็บมาแล้ว โอเค มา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 แลกกันเถอะ มามาแลกกัน โอเคทุกคนตามสัญญา โอเคไปเลย เรียบร้อย โอเค thank you นะเพื่อน เราได้ sunflower มาแล้วอ่ะ thank you โอเค thank you คิดราคาหน่อยสิว่ามันจะขายได้แพงหรือเปล่านะนะ sunflower ราคาเท่าไหร่เนี่ย โอ้1,400,000เลยเหรอ โคตรแพงนะทุกคน1,400,000กำไรเน้นๆ เพราะว่าน่ามาขายได้700,000ไง เราได้กำไรทุกคนนี่กำไรเน้นๆนะทุกคน โอเค แต่ผมก็ยังไม่ขายหรอก ผมเก็บไว้เฉยๆแหละ โอเคทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนงั้นวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะคนไว้เจอกันใหม่คลิปนะฮะ บ๊ายบายทุกคน ก็ถือว่าคุ้มค่านะคนได้กำไรมา300,000เลยนะคนไว้เจอกันใหม่คลิปนะฮะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายฮะ